วันนี้จะกินอะไรดี จะทักคนที่ชอบไปดีไหม จะลาออกจากบริษัทตอนนี้ดีหรือเปล่า ในชีวิตของคนเรานะครับ มีการตัดสินใจ มีการเลือกอยู่มากมาย ตั้งแต่สิ่งที่จะดูไร้สาระไปถึงสิ่งที่อาจจะกำหนดทิศทางของชีวิตเราได้นะครับ วันนี้ผมมาเลยนะครับ จาก Alert Scholar ก็จะมาพูดถึงเนื้อหาของหนังสือญี่ปุ่นเล่มหนึ่งที่อ่านมา ซึ่งอันเนี้ยเขียนโดย Mentalist ชาวญี่ปุ่นชื่อดังคนหนึ่งนะครับ ตัวหนังสือมีชื่อว่าสุดยอดเทคนิคในการเลือกหรือตัดสินใจครับ ก็ชีวิตเราเนี่ยอยู่กับการตัดสินใจเลือกคำตอบ A B C D เหมือนกับเวลาเราทำข้อสอบในโรงเรียนอยู่ตลอดเวลาครับ ว่ากันว่านะครับวันหนึ่งเนี่ยเรามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจประมาณแบบ เจ็ดสิบ กว่าเรื่องเลย แล้วมันก็ส่งผลกระทบกับชีวิตของเราในระยะยาว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรออกไปเราก็จะต้องมีการคิดให้ดีก่อน ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวเลือกที่ถูกต้องที่ใช้ได้กับทุกคน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะบอกอนาคตได้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น บางทีสิ่งที่เราคิดว่าดีมันอาจจะไม่ดีก็ได้ ในกรณีนะครับมันก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นมาว่าเฮ้ยแล้วเวลาเราตัดสินใจเรื่องอะไรเรื่องนึงเนี่ยเราควรจะทำยังไงดีล่ะคำตอบง่ายๆครับก็คือให้เราเลือกตัดสินใจในสิ่งที่จะทำให้เราไม่เสียใจในภายหลังครับ เขาว่ากันว่านะครับมนุษย์เป็นสิ่งที่มักจะเสียใจกับอดีตของตัวเองอยู่บ่อยครั้งนะครับถ้ายกตัวอย่างก็อย่างเช่นอ่ะเราอาจจะเห็นว่าแบบ บิตคอยน์ นะครับคริปโตเคอเรนซีราคามันขึ้นจากแสนมาล้านแล้วถ้าเรารู้อย่างนี้เราควรจะซื้อมันตั้งแต่ราคาแสนกว่าแล้วเนาะ หรือว่าแบบถ้าเรารู้ว่าเราจบการบินหรือการโรงแรมมาเนี่ยแล้วช่วงนี้มันจะเจอโควิดไม่มีงานทำเราคงจะไปเรียนอย่างอื่นละแต่สุดท้ายแล้วนะครับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้เพราะฉะนั้นแล้วณเวลาที่เราต้องตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะไม่ได้มามองว่าแบบเออสุดท้ายแล้วมันจะมีผลลัพธ์เป็นยังไงแต่เราจะมองณจุดที่เราตัดสินใจว่าเฮ้ยเราทำดีที่สุดหรือยังมากกว่าครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะมาพูดกันในประเด็นที่ว่าเราควรจะทำยังไงเพื่อที่จะตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ไม่เสียใจในภายหลังครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าบางทีเนี่ยมันมีสิ่งที่เราเข้าใจผิดกันบ่อยๆก็คือเราคิดว่าในทุกเรื่องมันจะมีตัวเลือกที่ถูกแล้วก็มีตัวเลือกที่ผิดซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีครับมันมีแต่ตัวเลือกที่เราทำแล้วเราไม่เสียใจในภายหลังแล้วก็ในเรื่องของการเลือกในอดีตบางทีบางสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วในอดีตเนี่ยมันจะเอามาใช้เป็นบรรทัดฐานในการตัดสินใจในปัจจุบันหรืออนาคตไม่ได้ครับ แล้วสุดท้ายก็คือการที่มีตัวเลือกยิ่งเยอะเนี่ยบางครั้งเราอาจจะคิดไปเองว่าแบบมันอาจจะเพิ่มโอกาสของเราแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันจะทำให้ความสามารถในการตัดสินใจของเราลดลงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามสิ่งเนี้ยที่พูดมาเป็นสิ่งที่เราควรจะระลึกไว้ว่าเออมันไม่ได้ถูกต้องนะทีนี้หลังจากเราทราบแล้วว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็ต้องมาดูว่าปัจจุบันเรามีลักษณะสไตล์การตัดสินใจของตัวเองเป็นลักษณะไหน อันนี้เป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในรัฐโอไฮโอของสหรัฐอเมริกานะครับเขาบอกว่าการตัดสินใจของคนเนี่ยแบ่งได้เป็นห้าสไตล์หลักๆก็คือ หนึ่ง สไตล์เป็นเหตุเป็นผลใช้การวิเคราะห์พิจารณาเปรียบเทียบแล้วก็สร้างเงื่อนไขก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะทำอะไรสักอย่าง อันนี้ก็จะใช้เวลานิดนึง ในส่วนที่สองก็จะเป็นสไตล์ความรู้สึกก็คือเราไม่ใช้ความคิดอะไรเลยเราคิดว่าแบบเราอยากจะทำเราก็ทำ สาม ก็จะเป็นสไตล์พึ่งพาคือเรายกการตัดสินใจทั้งหมดนะครับไปฝากไว้กับคนอื่นที่เราเชื่อใจ สี่ ก็จะเป็นลักษณะสไตล์หลีกหนีคือเป็นการที่เราแบบอาจจะไม่ค่อยยอมตัดสินใจอะไรในในทันทีหรือว่าแบบมีการโพสต์โพนไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่กล้าที่จะรับความเสี่ยงในการตัดสินใจนั้น สุดท้ายแล้วมันก็ทำให้เราแบบอยู่กับตัวเลือกเดิมที่มีอยู่ หรือว่าอาจจะไม่เลือกอะไรเลย แล้วก็ห้าก็คือเป็นกรณีสไตล์ขอให้ได้ตัดสินใจนะครับ ก็คือขอให้ฉันมีอำนาจมีโอกาสในการควบคุมการตัดสินใจ แต่ฉันไม่สนหรอกว่าแบบมันจะตัดสินใจด้วยวิธีไหน ทีเนี้ยนะครับก็อาจจะชัดเจนนะครับว่าการตัดสินใจในลักษณะที่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่มีแนวโน้มที่ดีที่สุด แล้วตัวงานวิจัยมันก็มีการย้ำนะครับว่าแบบถ้าเราตัดสินใจอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยต่อให้เราย้อนกลับมามองอีกรอบหนึ่งเราก็จะไม่เสียใจกับตัวเลือกของตัวเองครับ เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจที่มีหลักในการพิจารณาที่ดีที่สุดที่ทำได้ในเวลาเวลาหนึ่งทำให้คนที่ตัดสินใจเป็นเหตุเป็นผลมักจะไม่เสียใจกับสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจไปแล้ว ก็ในสไตล์การตัดสินใจแบบอื่นนะครับ ส่วนมากมันจะมีเรื่องของความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ หากเรารู้นะครับว่าเราเป็นคนสะเพร่าหรือมีสไตล์ในการตัดสินใจที่ไม่ค่อยดีเนี่ยก็ให้พิจารณาตัวเองก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ว่าเรากำลังใช้อารมณ์อยู่หรือเปล่า แล้วถ้าอารมณ์เนี่ยมันเข้ามามีส่วนในการตัดสินใจของเรามากเนี่ยเราก็ควรจะพิจารณาให้ดีก่อนที่จะทำอะไรลงไป แต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการควบคุมอารมณ์กับทุกการตัดสินใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ส่วนตัวผมเองเนี่ยมองว่าเราควรจะแบ่งเรื่องที่สำคัญที่ควรใช้เหตุผลในการตัดสินใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเรื่องที่ไม่สำคัญที่สามารถใช้อารมณ์ในการตัดสินใจได้ออกเป็นสองส่วน ไม่งั้นแล้วเราคงจะคิดมากเกินไปในทุกๆเรื่องครับ ทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญในการสร้างนิสัยเพื่อให้เราสามารถตัดสินใจอะไรได้ถูกต้องนะครับ จริงๆเนี่ยตัวไดโกะเองนะครับก็พูดนะครับหลายประเด็นมากเลยแต่ผมขอยกตัวอย่างมาสามส่วนที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือ หนึ่ง จินตนาการนะครับว่าตัวเองเนี่ยกำลังให้คำปรึกษาเพื่อนสนิทไม่ใช่ตัดสินใจเอง ให้เราจินตนาการนะครับว่าเรากำลังให้คำปรึกษาเพื่อนสนิทของเราในเรื่องที่เราจริงๆแล้วเราต้องตัดสินใจเอง ซึ่งมันจะมีแนวโน้มสูงนะครับที่เราจะพยายามวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาอย่างเป็นกลางครับโดยไม่เข้าข้างความรู้สึกของตัวเองทำให้การตัดสินใจของเราในเรื่องนี้มันไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ สอง ก็จะมาในส่วนของจินตนาการถึงผลลัพธ์ก่อนตัดสินใจในลักษณะ สิบ นาที สิบ เดือน แล้วก็ สิบ ปีครับ ก็คือเป็นการใช้ภาพในอนาคตมาทำให้เราคิดว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันถูกหรือผิด โดยที่ไม่ถูกสิ่งเร้าหรือตัวผลประโยชน์ตรงหน้าเนี่ยครับมาครอบงำชั่วขณะ ก็คือเป็นการแบ่งการพิจารณาผลลัพธ์เป็นระยะสั้นกลางยาว ก็เราอาจจะคิดว่าอ่ะลาออกจากงานตอนเนี้ยดีไหม ทีเนี้ยถ้าเราจะพิจารณาโดยใช้หลักเนี้ยสิบ นาที สิบ เดือน สิบ ปี ก็ต้องคิดว่าสมมุติถ้าเราไม่ลาออกอ่ะโอเคเราอาจจะได้ความสบายใจในทันทีใน สิบ นาทีแรก แต่ว่าพอผ่านไป สิบ เดือนปุ๊บ เราอาจจะนั่งนั่งอยู่ที่เดิม แล้วก็เจอกับปัญหาเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ ผ่านไป สิบ ปีเราอาจจะกลายเป็นลุงๆป้าๆที่ถูกบริษัทเขี่ยทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรามองอะไรโดยคำนึงถึงภาพในลักษณะนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้เรารู้ได้ว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยความสบายใจในเวลาอันสั้นที่เราได้รับมันอาจจะส่งผลแย่กับเราในระยะยาวได้แต่ในทางกลับกันนะครับบางทีการตัดสินใจที่อาจจะทำให้เรารู้สึกแย่ในระยะสั้นเช่นบอกเลิกกับแฟนที่เข้ากันไม่ได้เนี่ยพอเวลาผ่านไปในระยะยาวเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้สุดท้ายอาจจะเป็นความสุขที่เราไม่เคยจินตนาการถึงก็เป็นได้ครับ สุดท้ายก็คือการตัดสินใจในเรื่องสำคัญนะครับควรจะทำในช่วงเช้าเพราะว่างานวิจัยด้านประสาทวิทยานะครับก็พบว่าหลังจากเราตื่นนอนมาได้ประมาณสองชั่วโมงเนี่ยมันสมองของเรามันจะอยู่ในสภาวะที่โล่งที่สุดละแล้วก็ว่ากันว่านะครับในช่วงที่หลังจากเราทานข้าวเช้าได้ประมาณสามสิบนาทีเนี่ยเป็น golden time ที่เราจะควบคุมตัวเองได้ดีที่สุดเพราะงั้นถ้าเรามีเรื่องอะไรที่สำคัญที่เราอยากจะคิดเริ่มทำเปลี่ยนแปลงหรือว่าต้องมีการตัดสินใจนะครับก็ควรจะหาเวลาในช่วงนี้เพื่อให้ตัวเองสามารถที่จะตัดสินใจเรื่องเหล่านั้นได้ครับ โดยสรุปประเด็นของเรื่องนี้นะครับก็คืออยากให้เรานะครับทุกคนตัดสินใจอะไรโดยใช้ฐานที่เป็นเหตุเป็นผลนะครับไม่ใช่เพียงเพราะว่าอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีเท่านั้นแต่ว่าเพื่อให้เราไม่เสียใจในภายหลังนะครับยังไงขอบคุณที่รับฟังและพบกันใหม่สวัสดีครับ